สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเอาใจสายปลาใหญ่ ตู้ใหญ่ โฮมอควาเรียม หรือบ่อทะเลกันสักหน่อย กับปลาที่มีหน้าตาน่ารักน่าชัง จนถึงขั้นได้รับความนิยมอีกตัวหนึ่ง อย่างปลาปักเป้ายักษ์ครับ ปักเป้ายักษ์มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า อัลโลโทน สเตเลตัส จัดอยู่ในวงปลาปักเป้าฟันสี่ซี่พบได้มากแถบอินโดแปซิฟิก ทะเลแดง แอฟริกา ญี่ปุ่น มัลดีฟ ซึ่งในประเทศไทยเองสามารถพบได้ทั้งสองฝั่งทะเลครับ ลักษณะภายนอก ลำตัวจะมีรูปร่างค่อนข้างกลมยาว หัวโต ส่วนท้ายจะแบนข้างเล็กน้อย ในวัยเด็ก ผืนลำตัวจะมีสีส้ม หรือสีเหลือง และมีลวดลายเป็นจุดสีดำกระจายอยู่ทั่วทั้งลำตัว แต่ปลาที่โตเต็มวัย ผืนลำตัวจะมีสีขาวและมีจุดเล็กๆสีดำกระจายอยู่ทั่วทั้งลำตัวเช่นกัน ในธรรมชาติ เจ้านี่มักจะอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง หรือพื้นที่ลาดชันใต้ทะเลที่มีน้ำใสสะอาด ส่วนใหญ่มักจะว่ายอยู่ใกล้ๆกับพื้นทราย โดยมันสามารถอยู่ได้ที่ความลึกถึง 58 เมตรเลยทีเดียวครับ การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาชนิดนี้ เนื่องจากว่าเจ้านี่ถูกจัดเป็นปลาปักเป้าที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆ ในธรรมชาติ มันสามารถโตได้ถึง 120 เซนติเมตรเลยทีเดียว และแม้ว่าในระบบปิดอาจจะไม่สามารถโตได้ถึงขนาดนั้น แต่มันก็ยังสามารถโตได้ถึง 75 เซนติเมตร ก็ยังเรียกว่าตัวโตเอาเรื่องอยู่ดี ดังนั้นพื้นที่ในการเลี้ยงก็ควรจะต้องมีขนาดใหญ่สักหน่อยครับ อย่างน้อยๆ ก็ควรจะมีขนาดสัก 1,000 ลิตรขึ้นไปครับ ตู้ควรจัดให้เป็นโซนที่มีหินเป็นเยอะๆ และโซนที่เป็นพื้นที่ว่ายน้ำว่างๆ เพื่อเลียนแบบสภาพแวดล้อมตามธรรมชาตินั่นเองครับ ควรมีกระแสน้ำที่สามารถหมุนเวียนน้ำได้ทั่วทั้งตู้ และต้องมีระบบและอุปกรณ์กำจัดของเสียอย่างโปรตีนสกิมเมอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงๆครับ เพราะเจ้านี่ก็ถือได้ว่าเป็นปลาอีกตัวที่สามารถสร้างของเสียในตู้ได้อย่างมากอีกด้วยครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของอุปนิสัยใจคอกันบ้าง ต้องบอกว่าเจ้านี่ปกติจะมีอาณาเขตเป็นของตัวเองครับ และต้องนับว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างจะหวงอาณาเขตด้วย มันจึงมีโอกาสที่จะทำร้ายปลาตัวอื่นที่เข้ามายังอาณาเขตของมันได้ครับ ซึ่งนี่ยังไม่นับรวมถึงสิ่งมีชีวิตที่ปกติจะเป็นอาหารตามธรรมชาติของมันนะครับ อย่างพวกกุ้ง หอย ปู ปะการังบางชนิดก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่รอดแน่นอน พูดถึงตรงนี้ก็มาต่อกันกับเรื่องของอาหารการกินของมันกันเลยครับ ในระบบปิดเพื่อนๆควรให้เนื้อสัตว์ทะเลหั่นชิ้น หรือสัตว์ทะเลที่มีเปลือกแข็งกับมันครับ เช่น หอยทั้งตัว ปูทั้งตัว เพื่อให้มันได้ใช้ฟัน ที่สามารถงอกออกมาได้ตลอดเวลา เกิดการสึกหรอจากการบดเคี้ยวบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นการรักษาสุขภาพของปลาเองด้วยล่ะครับ โดยความเหมาะสมของการให้อาหารอยู่ที่ 2-3 ครั้งต่อวันก็เพียงพอครับ ส่วนเรื่องของข้อควรระวัง ต้องบอกว่าหากใครกำลังกังวลเกี่ยวกับพิษของมันอยู่ ก็ต้องอธิบายกันแบบนี้ครับว่า เจ้านี่เองมันก็เป็นสัตว์ที่มีพิษที่ชื่อเทตโดท็อกซินเช่นเดียวกันกับปลาปักเป้าชนิดอื่นๆ หรือเช่นเดียวกันกับหมึกบูลิงนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าพิษของมันนั้นจะอยู่ที่บริเวณผิวหนัง รังไข่ และตับซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งการจะได้รับพิษนี้ก็จะมาจากการบริโภคเข้าไปครับ ดังนั้นการเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม จึงไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แต่อย่างใด ซึ่งเรื่องที่ควรระวังจริงๆ และเรื่องที่ผมอยากจะเน้นย้ำจริงๆเลยก็คือ เรื่องของของเสียครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากทั้งนิสัยการกิน หรือการขับถ่ายของมัน ที่สามารถเกิดของเสียได้มาก แต่ถ้าระบบกำจัดของเสียดีแล้วก็หายห่วงเลยล่ะครับ และก่อนที่จะไปถึงข้อมูลสรุป หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิป และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสำหรับข้อมูลสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาอีกชนิดหนึ่งที่เป็นขวัญใจของเหล่าผู้ที่เลี้ยงปลาในตู้ใหญ่ๆ หรือในบ่อ หรือโฮมอควาเรียม ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าเจ้านี่เป็นปลาอีกตัวที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยครับ หากเพื่อนๆมีพื้นที่ใหญ่ๆ มีตู้ใหญ่ๆในการเลี้ยงด้วยแล้ว ก็น่าจะเริ่มลองเลี้ยงจากเจ้านี่ดู ก็คงจะไม่เสียหายอะไรครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ